เดซมเพเหมือนเดิม แต่ไม่ได้จะมาเล่น map เซิร์ฟเวอร์ที่มันมีเวลาหรือจะมาประกวดอะไร ไม่ค่ะ แต่เราจะไปเล่น map <laughs> พูดผิด จะไปเล่นเซิร์ฟที่มันไม่มีเวลาแล้วก็จะแต่งเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ ทั้งหมดเลยค่ะ แต่วันนี้จะขี้เกียจตัดต่อคือก็จะไม่ตัดต่อแบบเอา real เลย ก็จะไม่มีรูปขึ้นให้ดูนะคะทุกคน อ่ะ โอเค เจ้าหญิงองค์แรกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหญิง แอเรียลนะคะ จ้า ต่อไปนี้ค่ะเราจะไปเอาหางก่อนอุ้ยอย่าพึ่งนะคะและอย่าลืมนะคะ นี่ แล้วอุ๊ยออกไม่ได้โอเค แล้วก็เราก็จะไปเอาหน้าตาอะไรอย่างนี้นะคะ เล็บเจ้าหญิงแอเรียลอ่ะเป็นสีอะไรไม่รู้นะทุกคนเรามองไม่ออกนะคะ งั้นเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาแบบต่อเล็บ เฮ้ย เอาแบบนี้ อันนี้ก็ยาวเกินค่ะคุณม้า เออ ไม่เอาไม่เอา เจ้าหญิงเขาจะแบบเล็บสั้นๆอะไรงี้ ขอสีชมพูแล้วกันนะคะ เอาโทนนูดีกว่า โอเค ป่ะ ต่อไป ผมเจ้าหญิงแอเรียลเนี่ยก็จะเป็นแบบยังไงคะ โอ้ยปัดข้างมานิดนึง เออทำยังไงดี ทุกคนแล้วเราจะเอาแบบทรงผมปัดข้างนี่ เจอแล้วเจอแล้ว ปัดข้างแล้วเราก็จะเอาผมด้านหลังนะคะ ยาวๆ เพราะว่าเจ้าหญิงเนี่ยเขาแบบผมยาวๆกันทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม เจ้าหญิงเอลซ่าเขาจะแบบว้าย ไอ้พูดผิดแอเรียลนะคะ เขาจะแบบ ผมแบบ อยากนิดนึงนะ เออ สวยอะสวยเอาดี เอาดีๆคือแบบ สวยเลย ไม่อันนี้ไม่เอายาวเกินค่ะ ทุกคนถ้าเราแต่งไม่สวยเนี่ยทุกคน ห้ามบูลลี่ ห้ามดราม่า ห้ามอะไรทั้งสิ้น เพราะเรา เป็นแค่นักแฟชั่นเท่านั้น เป็นแค่นักแฟชั่นเลย นี่ คือเราเอาทรงผมนี้มาจากช่องพี่โอปอโคนี่นะคะ นั่นแหละ แล้วต่อไปหน้าตานะคะ แอเรียลเขาจะหน้าตาแบบหวานๆนะคะ ปากก็แดงแบบแดงแดง เอายังไงล่ะทีนี้ งานเข้าเลย โอ้ยอยากได้ฟรีเล่นๆไม่ได้หรอ นี่เจ้าหญิงแอเรียลอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ปากไม่แดงไม่มีแดงไว้หนาม เออ อันนี้ก็ได้ไหมเออได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เติมวีไม่ได้เติมอะไรทั้งสิ้นคือเป็นสายฟรีเลยแบบฟรีแบบฟรีสไตล์เออไม่ใช่ ก็ผ่านไปแค่3 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ไอห้องนี้มีคนแล้ว เราก็ต้องห้องนี้ไหมล่ะ เจ้าหญิงแอเรียลนะคะเขาก็จะมี อันนี้อย่างนี้เลยค่ะสีม่วงนะ แล้วก็ ทุกคนถ้าคลิปมันยาวเราจะต่อ EP 2 นะคะเพราะว่ามันยาวแบบยาวแบบยาวจริง คนทุกคนจะดูไม่ไหวนะคะก็ เราดู EP 2 ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไว้ออกมา เจ้าหญิงแอเรียลแบบเป็นหางอย่างนี้เราก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้แบบแต่งมีกระโปรงอนาได้ไหม คำตอบคือได้จ้ะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกนะคะที่เป็นหางเนาะ ถ้าเป็นแบบเจ้าหญิงแบบกระโปรงฟุ้งเราจะมาจากไหน เอามาจากไหนคะเอามาจากไหนตอบไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ ตอบตรงๆเลยว่าไม่รู้ค่ะ นั่นแหละไม่รู้ค่ะ อันนี้ได้หรือเปล่าคือ อุ๊ยมันไม่ได้สักอันอ่ะไม่เอาอ่ะ ทุกคนก็คือแบบ เราไม่รู้จะเอากระโปรงบานๆมาจากไหนนะคะเดี๋ยวจะไปหากระโปรงบานๆก่อนถ้ามันมีเราก็จะแต่งถ้าไม่มีเราก็ไม่แต่งเด้อ เพื่อนก็แต่งกันน่ารักจัง กระโปรงบานๆเรารู้สึกว่าจะไม่มี น่าจะไม่มีนะคะทุกคนงั้นเราก็แต่งไม่ได้แล้วว่าไปเจ้าหญิงองค์ต่อไปเลยจ้า ต่อไปจะเป็นเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ เจ้า คนแป๊บนึงนะคะเราขอ search รูปก่อน เจ้าหญิง หอยออีกงอ เอลซ่า ซาโซโซอยู่ไหนอะทุกคน เอลซ่า เอลซ่าวะซ่า เอ้ยเอลซ่าโอเคทุกคนได้รูปแล้วซ่า ก็จะคือเราไม่สามารถเอาทุกคนขึ้นให้ได้ทุกรูปจริงๆเพราะว่า มันจะติดลิขสิทธิ์แล้วก็คือเขาขายรูปอย่างนี้นะคะเนี่ยขายพวกอะไรอย่างนี้เนี่ย คือเราไม่สามารถเอาขึ้นให้ได้จริงๆนะคะโอเค แล้วก็จะไปเจ้าหญิงเอลซ่าเลยค่ะเจ้าหญิงเอลซ่าจะเป็นแบบ ทัตตะอุ๊ยผิดที่ค่ะที่อันแต่งผมนะคะแต่งผม เจ้าหญิงเอลซ่ายังไงดีอ่ะ คือตาเขาฟ้าแต่ว่านี่ไม่ได้ทาตาเลยอ่ะ เอายังไงอ่ะ มันไม่จึ้งอ่ะ มันต้องแบบจึ้งๆสิคะอ้ายหลุด ไป Shopee แล้วโอ้ ฉัน คือเราไม่อยากได้หน้าประมาณแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันดูเป็นซิกมา ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็จะเล่นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นไงทุกคน ได้ไหม ได้ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ถามใครล่ะ ถามใครล่ะ ถามใครก่อนนะ เจ้าหญิงเอลซ่าก็จะเป็นแบบเปียใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ ผมเขาหนามากนะคะ หนาที่สุดใน Frozen ไม่ใช่ ในเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผมเจ้าหญิงเอลซ่าเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่หน้ามาให้เจ้าหญิงเอลซ่านะคะ เพราะว่าเจ้าหญิงเอลซ่าสวยเลิศเป็นแต่ ผิดค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ แบบ หน้ามันโล่งไปนิดนึงอะส่วนเล็บค่ะ คือแบบเห็นจากในรูปสีขาวไหมใช่ไหม ใช่สีขาว สีขาวหรือฟ้าอ่อนๆนี้แหละ แต่ว่าเขาก็จะต่อเล็บยาวนิดนึง ประมาณนี้อะ เราขอสีแบบนี้ได้ไหม ใช่ไหมทุกคน อ่ะ โอเค ใครชอบเจ้าหญิงอะไรก็เม้นมาได้นะจ๊ะ อ้าว นี่เป็นคนแค่ตั้งแต่บ่ทันมา นี่เป็นคน ชุดอันดับแรกก็คือต้องฟ้าก่อนตรงนี้ก็คือต้องฟ้านะคะ คือเราไม่ได้แต่งวีอะไรยังไงคือแบบไม่วีนะคือแบบ เรียวมากคือแบบเพราะว่าเราไม่มี Robux ค่ะ Robux เกือบมา70แล้วแหละ บอกได้ใช่ไหมบอกได้แหละ จะถามทำไมอีก แล้วเจ้าหญิงเอลซ่าเป็นยังไงเนี่ย โอ้ย หารูปยังไม่ได้เลย ทุกคนเจ้าหญิงเต็มเลย เจ้าหญิงเต็มเลยทุกคน จะดูเจ้าหญิง รูปภาพแล้วกัน การ์ตูนทางนั้นน่ะ มองไม่เห็นเลย พอเส้นสองแล้วกัน เฮ้ย อุ้ย เอาทุกคนเราแต่งแบบสีขาวดีไหม สวยนะ เอาสีขาวดีกว่า Frozen 2อะ แบบไอ Frozen 2อะมันมีเลย มันมีครบเลยทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทุกคน เอ้ย มันนี้มันต้อง มันนี้สั้นไป สั้นไป ทุกคนสวย ชอบ อยากให้ทำอีกไหม อยากให้แต่งตัวเป็นอะไร เมนได้เลยจ้ะ แต่ยังไม่ได้ ยังอันนี้ไม่ได้เลยอะ มันเป็นจินตนาการมันเป็นอะไรของเรานะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบยังไงอย่ามาว่าอย่ามาอะไรทั้งสิ้นทุกคนก็อย่ามา บูลลี่ห้ามอะไรนะคะ ต้องแค่แบบดูหรือถ้าใครไม่ชอบก็ไปดูคลิปอื่นเลยนะคะ เพราะช่องเรามันไม่ดีอยู่แล้ว ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องมาว่าอะไรกันนะ โอเคกระโปรงต่อไปก็จะเป็นกระโปรงนะคะ ทุกคนกระโปรงเอาจากไหน ทุกคนจาก Frozen 2 เอลซ่าปล่อยผมนี่นาเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผมก่อนนะคะ คลิปนี้ยาวแน่ อุ๊ย10 นาทีแล้ววันนี้ก็เราขอแต่งแค่2องค์ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะคลิปมันยาวจริง คลิปมันยาวเกินไปนะคะ มันยาวเกินไปทุกคนจะทนดูไม่ได้แล้วคนก็จะดูแบบน้อยแล้วค่ะ เป็นไงทุกคนน่ารักไหม แล้วก็สีขาวและกันไม่ มันต้องเป็นลวดลายสีเพราะว่าจะนะกดลวดลายไหน อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ นักเรียน อุ้ยเดี๋ยววันหลังเรามาใช้นะคะ สวยไหมทุกคน อุ้ยสวยจริงอะค่ะชอบชอบ แล้วเอลซ่าก็จะมีอันนั้นด้านหลังนะคะ แต่เราไม่มีเดี๋ยวไปดูเดินดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรที่เราจะพอใช้แทนกันได้บ้าง นะ ตอนนี้ก็คือเล่นสลามไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยเลย แบบเดียวแบบเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเรียว แอนิเมชันนะคะ ว้ายกดทำไมอีก เอลซ่าเขาจะแบบผมแบบอันนี้หน่อย จริงอ่ะ จริงด้วย ผมเขาแบบสวย สวย อุ้ยอันนี้เหมือนไหม เหมือนใช่ไหม เหมือนนะใช่ไหม ทุกคนบอกว่าเหมือนใช่ค่ะ ทุกคนมัน เหมือนมาก เหมือนใช่ไหมใช่ ถามใครก่อน อ้าว ถามตัวเองไง ใช่ แล้วก็ผมเรายังไม่แล้วนะคะ เรายังไม่แล้วก็ผมอีกนะทุกคน ช่วงนี้ก็คนดูก็น้อยลง น้อยลง เราเหลืออย่างเดียวคือรองเท้าเอลซ่าใส่ยังไงคือเราไม่เห็นนะ ถ้าเราผิดทุกคนอย่าว่าเรานะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูพวกอะไรอย่างนี้นะ คือแบบ ตอนเด็กเราดูแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าแบบดู อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ คือเราดูโคโค่เมลอน ตอนเด็กเราดูโคโค่เมลอน จริงๆ อันนี้พูดจริงนะ เราดูโคโค่เมลอน <gasps> ทุกคน คือเราดูโคโค่เมลอนน่ะ เออ ตอนเด็กยังงง ตอนนี้คือยังงงอยู่เลยว่า ดูไปได้ยังไง คือมันก็กลายเป็นมีมแล้วเรียบร้อยใช่ไหม มันเป็นมีมเหรอ ใช่ไหม มันเป็นมีมไหม ไม่ใช่ เอลซ่าไม่ได้ใส่รองเท้าอย่างนี้ เอลซ่าใส่รองเท้าแบบตรงนี้ ผิดแล้วเรา มัวแล้วเราด้วย นี่อย่างนี้ใช่ไหม รองเท้าเขาจะเป็นสีฟ้าๆนะคะ คล้ายๆอัน นี่ สีขาวแล้วกันสวยไหมทุกคน เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ subscribe ด้วย อุ๊ย เราจะกดอยู่จน